เราได้เป็นหูเป็นตาคือหนึ่งเราได้แจ้งข่าวสารส่งไป เนื่องจากบางทีข้าราชการเองเนี่ยเข้าไปเนี่ยในถิ่นนั้นคนก็จะจำหน้าได้ นี่คือส่วนดีของการเป็นจิตอาสาแล้วก็ไทยอาสาป้องกันชาติค่ะ
กิจกรรมมวลชนจิตอาสาของกอรมน และกลุ่มไทยอาสาป้องกันชาติ มีวัตถุประสงค์เพื่อต่อต้านและป้องกันการก่อความไม่สงบเรียบร้อยทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในประเทศ โดยเน้นหนักในเรื่องความรักความสามัคคีของคนในชาติ และการมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังเป็นหูเป็นตาให้กับรัฐ
เราอาจจะมีอาชีพเราไม่เกี่ยวกับราชการ แต่เราสามารถช่วยหน่วยงานราชการได้ โดยการว่าพบเห็นอะไรเราก็สามารถแจ้งเข้าไปในหน่วยงานที่เราสังกัดอยู่ได้ครับ
วันนี้เป็นกิจกรรมผู้นำชุมชนนะคะที่ มวลชนต่างๆที่เป็นมีทั้งจิตอาสาแล้วก็ ไทยอาสาป้องกันชาติที่ทางกรมนส่วนกลางส่วนรื่นได้จัดให้มีการเข้ามาอบรมศักยภาพของผู้นำเพื่อมาดูงานว่าแต่ละที่ถิ่นทุรกันดารยังมีความลำบากยังมีส่วนไหนที่เรายังไม่ได้เคยเข้ามารับรู้หรือรับทราบ
กอรมน โดยส่วนกิจการมวลชน สำนักกิจการมวลชน และสารนิเทศ หรือ สมท ได้มีการอบรมหลักสูตรไทยอาสาป้องกันชาติ โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาศักยภาพผู้นำมวลชน ทสปช ที่ผ่านการอบรมแล้ว เพื่อศึกษาดูงาน รับฟังบรรยายสรุปภารกิจด้านความมั่นคงในหลายหน่วย โดยเฉพาะพื้นที่ตามแนวชายแดน อาทิกองกำลังสุรศรี ด่านพรมแดนบ้านน้ำพุร้อน รวมทั้งกองกำลังสุรศรีราชบุรี ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ บ้านบ่อหวี จังหวัดราชบุรี การเข้าอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำมวลชนนั้นจะเริ่มตั้งแต่การศึกษาดูงานและฟังบรรยายสรุปภารกิจด้านความมั่นคง โดยมีวิทยากรของหน่วยงานรัฐเป็นผู้แนะแนวทางในเรื่องความมั่นคงตามแนวชายแดน นอกจากนั้นยังมีการบรรยายพิเศษเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย อุดมการณ์ความรักชาติ สถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วย
กองอำนวยการของกอรมนนี่ก็รักษาความมั่นคงภายในก็มีก็มีประโยชน์ในส่วนหนึ่งของเกี่ยวกับด้านกิจการพลเรือน
กอรมนก็เป็นหน่วยงานที่ลดระดับลงมาจากระดับการใช้กำลังของกองทัพ ซึ่งมีส่วนผสมในภารกิจในเชิงพลเรือน ทั้งหน่วยกำลังหรือความมั่นคงเนี่ยก็ก็ใช้กำลังตรงนั้นไปส่วนการประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือราษฎรที่อยู่ตามแนวชายแดน ตรงนี้ต้องใช้จิตวิทยามวลชนเข้ามาช่วยด้วย ซึ่งจะทำให้สองส่วนเนี่ยมันเข้มแข็ง
บุคคลที่สมัครเข้ามาอบรมจัดตั้งทสปช โดยพื้นฐานมีความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันหลักของชาติอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้จะร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดีในการตามรอยเบื้องยุคลบาทเพื่อศึกษาดูงาน ให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และด้วยความรักเทิดทูนของพสกนิกรในร่มบารมีอย่างหมดจิตหมดใจนี่เอง ผู้อบรมจึงเป็นเครือข่ายในการป้องกันการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันโดยธรรมชาติ
เราอยากจะให้ทางทสปชเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นทสปชส่วนกลางอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยได้เรียนรู้ถึงชีวิตความเป็นอยู่ของทหารตามแนวชายแดนที่เขามีความเสียสละที่จะไปปกป้องผืนแผ่นดินไทยเราก็มีข้าวของมีอะไรต่างๆไปช่วยเหลือไปให้กำลังใจอีกนัยยะหนึ่งก็คือเราให้เขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของสถาบันชาติแล้วก็ความสำคัญของการที่จะต้องมีทหารเพื่อที่จะปกป้องเอกราชและอธิปไตยของไทยครับ
เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเทิดทูนไว้ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราแล้วปู่ย่าตายาย บุญคุณของแผ่นดิน มีท่านเป็นพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุขเราได้ยืนหยัดอยู่ทุกวันนี้ก็ทุกๆพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ค่ะ
กิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้นำมวลชน กอรมน คือการพัฒนาจิตสำนึกของความเป็นไทยที่จะต้องมีความกตัญญูและจงรักภักดีต่อสถาบันหลักคือชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แก่มวลชนผู้เป็นตัวแทนภาครัฐ ในการเป็นหูเป็นตาร่วมจัดการปัญหาด้านความมั่นคงของชาติ ชุมชนเข้มแข็ง สังคมสันติสุข และเป็นธรรม กอรมน มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี Call Center หนึ่งสามเจ็ดสี่ สายด่วนแจ้งเหตุความมั่นคง กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส